นำพาที่เป็นมูลเชื่อดีงามของพรรคหัน ข้าพเจ้าเห็นว่าพวกเฮาต้องรับรู้อย่างลึกซึ้งว่า พรรคเฮานี้ ได้นำพาปวงชนลาวทั้งชาติต่อสู้อย่าง ทรหดอดทนที่สุดที่เต็มไปด้วยการเสียสละ เพื่อหยังเพื่อต่อสู้ต้านกับการแทรกแซงหงหานของจักรพรรดิลาเมืองขึ้นและเก่าและใหม่ แล้วก็โค่นล้มระบอบศักดินาที่ล้าหลังและสถาปนาระบอบใหม่ระบอบประชาธิปไตยประชาชนขึ้น และก็นำพาปกปักรักษาและสร้างสาประเทศชาติมาฮอดซุมื้อนี้ การสรุปทั้งหมดหัดก็แม่นสี่สิบปี คำประสัยของอดีตสายเลขาธิการใหญ่จูมะลีไชยสอนแม่นชัดเจน สี่สิบปีสร้างตั้งอันสปปล.กับการสร้างตั้งพรรคกัน ฉะนั้นเฮามาค้นคว้าเบิ่งให้มันลึกเนาะตลอดระยะหกสิบสามปีมานี้พรรคเฮา บ่ว่าอยู่ในระยะอ่อนน้อยหรือระยะเข้มแข็ง บ่ว่าอยู่ระยะยุ่งยากลำบากหรือสะดวกสบายก็ตามข้าพเจ้ายืนยันว่าพรรคเฮาบ่เคยเปลี่ยนแปลงอุดมการณ์ของตนจักเทื่อ บ่เปลี่ยนไปอ่านเบิ่งคืนโลด แม่นหยังแม่นต่อสู้ปลดปล่อยชาติสร้างระบอบใหม่สู่จุดหมายสังคมนิยม กฎระเบียบของพรรคแต่ละสมัย ก็จนว่าเวลาเฮาสิเข้าพรรคก็ได้ปฏิญาณกันหมดทุกคนก็ว่าจะเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างตามการมอบหมายของพรรคยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเฮาปฏิญาณตามอุดมการณ์ของพรรค พรรคเฮาสามัคคีก็นำพาประชาชนผ่านพาทุกความยุ่งยากลำบากนานาประการ เสียสละอย่างหลวงหลายกล้าเผชิญกับความยุ่งยากและแก้ไขความขาดตกบกพร่องของตนอย่างกล้าหาญตลอดมา สำเร็จหน้าที่หลายอย่างที่เหนือความคาดคิด และก็ได้สร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้อย่างสง่าราศี อันนี้แม่นมูลเชื่อพรรคเฮาอยากให้สรุปให้เห็นว่าปัญหาสำคัญแม่นถ้าบ่มีพรรคนำพาแม่นบ่มีการต่อสู้ชนะ มีชัย มันอยู่จุดนี้แหละจุดสำคัญ อันผ่านมาแม่นนั่นแหละแต่ต่อไปก็คือกันคันพรรคเฮาบ่นำพาพรรคเฮาบ่ปรับปรุงตัวเอง ก็จะสุคิดว่าจะมีชัยชนะ บัดนี้เฮามาเบิ่งเลิกเขาเนาะเบิ่งเลิกเขา เบิ่งการนำพาของพรรคเฮาในระยะยังอ่อนน้อยระยะมีการยุ่งยากการวางแนวทางของเพิ่นนั่น บ่ผิด ถูกต้องสอดคล้องกับสภาพการตัวจริงหมดแต่ละระยะมีไว้พลิกอีหลี ก็ย้อนนั้นเฮาจึงสรรเสริญว่าการนำพาของพรรคเป็นสลาดสงสัยแท้เป็นสลาดสงสัยอีหลี นี่ หรือว่าเฮาให้นามยศ ก็ว่าพรรคประชาชนปฏิวัติลาวผู้จัดตั้งนำพาทุกชัยชนะของการปฏิวัติหรือว่าพรรคประชาชนลาวที่มีเกียรติสง่าอื่นๆอันนี้แม่นสมความจริงอันนี้แม่นมูลเชื่อแบบแผนนำพาที่ดีที่สุดของพรรคเฮา มาฮอดปัจจุบันนี้ถ้าพวกเฮาหลงลืมแม่นบ่ได้ถ้าเฮาเบิ่งอย่างภาวะวิสัย การนำพาของพรรคเว้ารวมแต่เจาะจงแม่นบรรดาสหายการนำพา ลุนทำอิฐในเวลานั้นแม่นดีแท้ๆพวกสาย ดีแท้ๆดีในพวกสายก็ ໄຈ້ແຍງນຳກັນ ມີຄວາມເປັນເອກະພາບກັນແທ້ໆ ຊື່ສັດບໍລິສຸດປອດໃສຂາວສະອາດແທ້ໆ ແລະກໍເຂັ້ມແຂງໜັກແໜ້ນອີ່ຫຼີ ຖ້າເບິ່ງລວມໝົດແລ້ວ ເຫັນວ່າດ້ານແນວທາງແມ່ນຖືກຕ້ອງ ບໍ່ຜິດພາດ ນອກຈາກມີແນວທາງຖືກຕ້ອງແລ້ວ ການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດກໍເຮັດໄດ້ດີອີກດ້ວຍ ເຮັດໄດ້ດີເພາະວ່າບັນດາສະຫາຍທີ່ຖືກມອບໝາຍແມ່ນຮັບຜິດຊອບແທ້ໆ ໃຜເຮັດຫຍັງກໍເຮັດແທ້ເຮັດວ່າ ອັນທີ່ເວົ້າໄປກໍວ່າບໍ່ເລືອກວຽກ ບໍ່ເລືອກງານ ບໍ່ຢ້ານຕາຍ ບໍ່ຢ້ານຫຍັງໝົດ ມີແຕ່ມອບຫຍັງເຮັດຕ້ອງເຮັດສຳເລັດ ແລະເປັນຫຍັງຈຶ່ງເປັນນັ້ນນະ ບັນດາອະດີດການນຳລຸ້ນທຳອິດຜູ້ອາວຸໂສເພິ່ນກໍເພິ່ນກໍໃຫ້ຢືນຢັນວ່າ ບັນຫາສຳຄັນກວ່າໝູ່ແມ່ນການປະຕິບັດຫຼັກການລວມສູນປະຊາທິປະໄຕ ແມ່ນເຮັດໄດ້ດີເວລານັ້ນ ຍ້ອນແນວນັ້ນຈຶ່ງບໍ່ຜິດພາດ ແລະມີຄວາມສາມັກຄີກັນດີ ມີຫົວຄິດປະດິດສ້າງ ກ້າຫານຕຳໜິຕິຊົມກັນແທ້ ນີ້ ສູນກາງພັກຄະນະກົມການເມືອງກ້າເວົ້າກັນແທ້ ແລ້ວແລະເວລານັ້ນບໍ່ມີການສໍ້ລາດບັງຫຼວງ ກຸ່ມຜົນປະໂຫຍດ ຊິແມ່ນການແຕ່ງຕັ້ງມອບໝາຍໜ້າທີ່ບໍ່ ແມ່ນລ້ວນແລ້ວແຕ່ອີງໃສ່ຄວາມຮຽກຮ້ອງຕ້ອງການຂອງວຽກງານ ແລະທຸກຄົນແມ່ນເຮັດດີແທ້ໆ ຄືໄດ້ເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ ອັນນັ້ນເປັນອັນທີ່ໜຶ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຢືນຢັນຄືນ ຖ້າພວກເຮົາລືມອັນນີ້ ແມ່ນພວກເຮົາຫຼົງຕົວເອງ ແໜ ໃນນັ້ນໄດ ຖ້າເຮົາສຳນຶກຄືນອັນນີ້ ຢ່າງໜ້ອຍກໍເປັນເຕືອນສະຕິເຮົາເອງ ວ່າເຮົາໃນຖານະທີ່ເປັນພະນັກງານການນຳຂັ້ນຕ່າງໆນີ້ຕ້ອງຮັບຜິດຊອບຕໍ່ມູນເຊື້ອອັນດີງາມຂອງພັກ ເຮົາເຮັດໃຜຊິເຮັດ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ສືບຕໍ່ ອັນນັ້ນອັນທີ່ໜຶ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກເນັ້ນຕື່ມໃນກອງປະຊຸມມື້ນີ້ໄດ ອັນທີ່ສອງແມ່ນພາລະກຳຂອງພວກເຮົາແມ່ນຫຍັງ ຫຼືວ່າໜ້າທີ່ພາລະກິດຂອງພວກເຮົາແມ່ນຫຍັງ ພວກເຮົາໃນຂະນະນີ້ເນາະ ແລະກໍພວກເຮົາທີ່ນັ່ງນຳກັນຢູ່ໃນຫ້ອງປະຊຸມນີ້ ຄືຂ້າພະເຈົ້າເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ເດ້ ນີ້ ຖືວ່າແມ່ນການນຳສູງສຸດ ທີ່ວ່າຕັບບີບໍ່ ທີ່ວ່າຍອດແຍ່ບໍ່ ວ່າຫຍັງຈະຂອງພັກເຮົາໃນລັດເຮົາມັນຢູ່ນີ້ໝົດໄດ້ມື້ນີ້ເດ້ ພວກເຮົານີ້ແຫຼະຈະເປັນຜູ້ສືບທອດເນາະ ສືບທອດພາລະກິດທີ່ມີກຽດສະຫງ່າຂອງພັກເຮົາ ຫຼືວ່າມູນເຊື້ອອັນດີງາມຂອງເຮົາທີ່ໄດ້ເວົ້າມາເມື່ອກີ້ນີ້ຂອງພັກເຮົາ ຄັນພວກເຮົາບໍ່ເຮັດບໍ່ມີໃຜເຮັດ ເອົາໄໝ ໃຜຊິເຮັດ ພາລະກິດໃນຕໍ່ໜ້ານີ້ກໍແມ່ນພາລະກິດແຫ່ງການປົກປັກຮັກສາໝາກຜົນຂອງການປະຕິວັດ ນັ້ນກໍຄືການປົກປັກຮັກສາແລະສ້າງສາປະເທດຊາດໃຫ້ໄປຕາມວັດຖຸປະສົງຂອງພັກ ແລະຂອງການປະຕິວັດປະເທດເຮົາ ແຕ່ແຕ່ລະໄລຍະ ແຕ່ລະໄລຍະມັນກໍມີມະຕິຂອງພັກອອກມາຂອງແຕ່ລະກອງປະຊຸມໃຫຍ່ ຕ້ອງສູ້ຊົນເຮັດໃຫ້ມັນໄດ້ ຕ້ອງສູ້ຊົນເຮັດໃຫ້ມັນລອດ ກໍໝາຍຄວາມວ່າພາລະກິດເຮົາແມ່ນພວກເຮົານີ້ແຫຼະຈະເປັນຜູ້ນຳພາປວງຊົນລາວທັງຊາດສືບຕໍ່ດຳເນີນການປ່ຽນແປງໃໝ່ຮອບດ້ານ ແລະມີຫຼັກການຂອງພັກ ປ່ຽນແປງໃໝ່ບໍ່ແມ່ນປ່ຽນແປງລະບອບໄດ້ພວກສະຫາຍ ອັນນີ້ແມ່ນແປດຫຼັກການເດ້ ຫຼັກການປ່ຽນປ່ຽນແປງໃໝ່ ໄປອ່ານເບິ່ງແມ ชัดเจนที่สุดอันนั้นแสดงว่าพรรคเฮาบ่เคย หลงลืมอุดมการณ์ของตัวเองเลย จนกระทั่งว่าสหภาพโซเวียตพังทลายสังคมนิยมตะเวนออกพังทลายแต่เฮาบ่ปะอุดมการณ์จังมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อรับประกันอุดมการณ์จึงวาง แปดหลักการออกมา เพื่อหยังก็เพื่อปกปักรักษาประเทศเฮาไว้ให้มั่นคงและสร้างระบอบประชาธิปไตยประชาชนตามจุดหมายสังคมนิยม อันนี้อยู่ในกฎระเบียบของพรรคก็เขียนอยู่ในมติของประชุมใหญ่ของพรรคแต่ละขย เขียนหมดบ่ได้ปะจักเทื่อ อันนี้ขอยืนยันตืมในนั้นและพวกเฮาต้องเฮ็ดให้มันได้ ฉะนั้นมาฮอดจุดนี้เวลานี้มันจึงเล็งท่วงให้พวกเฮาต้องมีการปรับปรุงปรับแปลงพรรคให้ปลอดใสเข้มแข็งหนักแน่น คือได้เว้ามา บ่เฮ็ดบ่ได้พวกสายฉะนั้นพวกเฮาเป็นการนำแต่ละขั้นต้องได้ ตั้งหน้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแท้ แก้ไขบรรดาปรากฏการณ์ย่อท้อที่เกิดขึ้นภายในพรรค ผู้ใดสหายได้กระทำผิดก็ต้องยอมรับและรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง ตำหนิติชมกันอีหลีอลอ หมายคำว่าผู้ที่เฮ็ดผิดนั่นก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำผิดของตัวเองและก็ต้องได้รับการแก้ไขตามกฎระเบียบของพรรค เพื่อหยังเพื่อสร้างเงื่อนไขสุกยู่ส่งเสริมให้ผู้ดี สมาชิกพรรคพนักงานที่ดีได้มีโอกาสเข้ามาประกอบส่วนในการนำพา ของพรรคเฮาและรัฐเฮาเพื่อสืบต่อนำพาประเทศชาติเฮาไปตามจุดหมายที่ได้กำหนดไว้นั่นแท้ อันนี้แม่นหน้าที่ของพวกเฮา บ่แม่นของผู้อื่น บ่ทายไผเว้าบ่ทายไผบอกเฮาต้องเฮ็ด โดยเหตุนี้การเสื่อมซึมเอกสารสี่ฉบับนี้เป็นการจัดตั้งปฏิบัติหลักการร่วมศูนย์ประชาธิปไตยของพรรคซึ่งประกอบด้วย นิติกรรมที่สำคัญของพรรค ซึ่งผันขยายจากแนวทางการจัดตั้งของพรรคเป็นอันละเอียดตื้มในแง่จัดตั้งปฏิบัติคือข้าพเจ้าได้เว้ามา ฉะนั้นเริ่มแต่นี้ต่อไป แม่นให้อิงใส่นิติกรรมดังกล่าวนี่เป็นบ่อนอิงในการจัดตั้งปฏิบัติทั่วพรรคเลย แน่นอนพวกสายก็จะเป็นห่วงว่าเอ้า ขันจังซี่แต่ผู้อาวุโสออกหมดยังแต่ผู้หนุ่มมันสิบ่เพบ่ก็ถือความเป็นห่วงจังซั่น แต่ว่าคันทุกคนตั้งต่อบริสุทธิ์ต่อการปฏิบัติบ่เพหรอก พวกสายไหลบ่แม่ซุ่มปีที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบนี่ เออสายเลขาธิการใหญ่อดีตลุงคำไตบ่ลุงผู้นี่ก็ยังนุ่มได้ ไหลบ่แม่อายุเพิ่นยามนั้นน่ะเออลุงไกสอนยังนุ่มได้ แต่เป็นหยังเพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดสำเร็จ นี่ มันขึ้นกับอุดมการณ์ขึ้นกับความตัดสินใจเสียสละ เพื่อชาติเพื่อประชาชนก็เฮ็ดได้ ฉะนั้นโดยเฉพาะต่อหน้านี้แม่นการเกี่ยมดำเนินของประชุมใหญ่ขั้นต่างๆเมื่อกี้สายจันสีก็ได้เว้ามาต้องยึดมั่นตามอันนี้พวกสาย คันพวกเฮาบ่ยึดมั่นอันนี้พวกเฮาบ่มีโอกาสสิแก้ไขปัญหาของเฮาจักเทื่อ คันอันนั้นก็ยังยานอันนี้ก็ยังยานโอ้ยคันเฮาออกเลยแล้วแล้วเพ่มันแล้วแขวงเฮานี่นะมันบุกเพ่ดอกคันยึดมั่นตามหลักการของพรรคเออเฮ็ดอะไรซั่นน่ะ สายนี่หมดยังสายอื่นสืบทอดก็คือสมัยต่อสู้กู้ชาติท่านเด้ ฉะนั้นนับแต่นี้ต่อไปเลยแม่นผู้หนุ่มเนาะผู้หนุ่มผู้หนุ่มแน่นต้องได้ตั้งหน้าฝึกฝนหล่อหลอมตนเองให้มีความรู้ความสามารถมีคุณธาตุการเมืองเพื่อสืบต่อภารกิจของพรรคของการปฏิวัติที่จะมอบให้แท้ๆ อ่ะผู้หนุ่มมันก็ต้องได้รับต่อจะเฮ็ดอะไรผู้อายุสูงก็ออกไป มันก็ธรรมดา ในเมื่อถึงโนดเอา สิเปลี่ยนแทนเลขาพรรคแขวงเลขาพรรคนี่แหละแล้วก็บอกแล้วมันหาวิธีโค่นล้มหัวหน้าออกแล้วเพื่อตัวเองจะได้ขึ้นไว้อันนั้นก็ซัวพวกสายขอโทษข้าพเจ้าว่าหมด นะมักมีได้พนักงานหนุ่ม เนาะบางเทื่อให้เป็นกรรมการสำรองศูนย์กลางพรรคหรือบางเทื่อเป้าหมายสหายเด้อสิชื่อต่อเลยโอ้ขึ้นมือขึ้นเจียว่ากูนี่เก่งอันนั้นผิดพลาดหนัก ต้องตั้งนาฝึกฝนหล่อหลอมห่ำเฮียนโดยเฉพาะแม่นตามผู้อาวุโสผู้อาวุโสอันดีก็มีอันอ่อนก็มีแต่เขาก็เฮียนเอาอันดีของเพิ่นนั้นเฮียนเอาน้ำใจเสียสละของเพิ่นนั้นเพื่อตัวเองจะกลายเป็นผู้นำต่อขอนำแท้ๆติดตามเบิ่ง ขั้นพนักงานนุ่มผู้ใดและป้องแต่คนหลมหัวหน้าอย่าเอาเป็นหัวหน้าข้าพเจ้าว่าผู้ดีผู้นี้นะ เออป้องแต่เคลียร์ผู้นั้นเคลียร์ผู้นี้เจ้าก็เฮ็ดเวียกงุบๆตีให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดตี ต่อไปนี่สิได้เว้าจังซี่ได บรรดาสหายเป็นห้องรัฐมนตรีหนุ่มๆนี่ บางเทื่อสิเอาลงท้องถิ่นไหน ลงท้องถิ่นเพื่อไปฝึกฝนหล่อหลอมอยู่ท้องถิ่นพุ่นบ่หมายว่าลงท้องถิ่นเออกูนี่แหละสิไปเป็นเลขาพรรคแขวงอย่าสุฟ้าวขึ้นอันนั้นน่ะให้เป็นห้องก็ตั้งใจเฮ็ดห้องให้มันดี เป็นห้องเลขาบ่หรือว่าเป็นห้องเจ้าแขวงก็เฮ็ดเวียกอันนั้นให้มันดีเพื่อฝึกฝนหล่อหลอมให้มันได้ ปัดกลับคืนมากระทรวงก็จึงสามารถนำพากระทรวงได้ดีอยากเฮ็ดอย่างนั้น หรือว่าขั้นกรณีว่าเออสมอยู่สืบต่ออยู่แขวงก็ให้อยู่แขวงก็บ่เป็นหยังไปบ่ได้ก็แม่นของพรรคของรัฐเฮาหมด ผู้นุ่มขอให้ตั้งสตินั่นน่ะ อันนี้ขอตำหนิ <laughs> แล้วก็ขอเสนอพร้อม ตำหนิกับขอเสนอไปนำกันเอา บรรดาสายสิยังนุ่มที่จะทึกบรรจุเขานุ่นในแผนกำหนดเป็นพนักงานสืบทอดอันใดก็แล้วแต่อันนี้เป็นทัศนะของพรรคของกรมการเมืองขอมอบให้พวกสายขึ้นนั่นน่ะเอาพิทึกก็ไปวิจัยเบิ่งแต่ข้าพเจ้าว่าขั้นมีแนวคิดโลโลเลเลนี่มัน บ่แม่นพนักงานที่ดี ต้องห้ามเฮียนบ่มีไผดีหมดบ่มีไผเก่งหมดดอกพวกสายเอ้ยเออ มันเป็นจังซั่นน่ะสอันผู้นุ่มข้าพเจ้าอยากเว้าคืนเน้นแท้ๆอันนี้ แล้วขอให้ผู้อาวุโสติดตามเบิ่งอันผู้นุ่มขั้นไผ ยังมีทัศนะว่าอยากอยากขึ้นไว้โพดอยากค้นล้มหัวหน้าจะเอามัน บ่ดีเป็นผู้นำสูงสุดเท่าใดแห่งมันตายเท่านั้น บ่ดี บ่เอา อันนั้นเป็นสำหรับพนักงานหนุ่ม บ่ให้ขัดข้องไปบ่ได้ก็ต้องไปติคันขัดข้องแล้วก็ต้องเบิ่งกันเท่านั้นแหละ ອັນນີ້ແມ່ນຮ່ຳຮຽນນຳມູນເຊື້ອຂອງພັກເຮົາ ອັນທີສອງ ບັນດາສະຫາຍທີ່ອາວຸໂສ ຂໍຢ່າສວຍໂອກາດວ່າ ໂອ້ ເຮົານີ້ຊິອອກບຳນານແລ້ວ ຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ແມ່ນເຊັນຕວດ ເຊັນຕວດ ເຊັນຕວດ ລຸຍ ຂໍນົບຂໍໄຫວ້ ຢ່າສູ່ເຮັດເນາະ ຂໍໃຫ້ເຊີດຊູມູນເຊື້ອອັນດີງາມ ຂໍໃຫ້ເປັນແບບຢ່າງໃຫ້ຜູ້ໜຸ່ມ ສ້າງຜູ້ໜຸ່ມຕາມຈັນຍາບັນທີ່ຊື່ສັດບໍລິສຸດເປັນພະນັກງານຂອງພັກ ສ້າງໃຫ້ເຂົາມາສືບທອດຕຳແໜ່ງງານຂອງເຮົາທີ່ຢູ່ ສ້າງໃຫ້ເຂົາມາສືບທອດທີ່ເຮົາໄດ້ເຮັດຜ່ານມາໃຫ້ມັນເປັນຜູ້ດີ ຄັນສະຫາຍເປັນຜູ້ອາວຸໂສບໍ່ສ້າງຜູ້ໜຸ່ມ ຊິສ້າງໃຜຊັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ສ້າງໄດ ຄັນສະຫາຍສ້າງບໍ່ໄດ້ກໍມີໂທດຄືກັນ ກໍຍ້ອນແນວນັ້ນແຫຼະ ມາດຕະຖານກຳນົດອອກແນວນັ້ນ ພວກເຮົາຕ້ອງພ້ອມກັນປັບປຸງ ພວກເຮົາຕ້ອງພ້ອມກັນປ່ຽນແປງ ເຮັດໄປນະພວກສະຫາຍ ຢ່າຊິວ່າວ່າເຮັດບໍ່ໄດ້ອະນະ ເອີ ເຂົາເອີ້ນວ່າຄັນແມ່ນຕົກເຂົ້າລັດທິບົດຮຽນນິຍົມນີ້ແມ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ດອກ ຜູ້ນີ້ຜູ້ໜຸ່ມມັນບໍ່ຮູ້ອີຫຍັງ ແໜ ເຫັນບໍ່ ເອີ ບັດນີ້ຕົວເອງເຮັດຫຍັງສຳເລັດມາບັງຄັບໃຫ້ແຕ່ໝູ່ເຮັດອັນນັ້ນ ອັນນີ້ເປັນພະນັກງານອາວຸໂສ ກໍບໍ່ດີປານໃດ ຕ້ອງສ້າງເຂົາໄປຕາມຫຼັກການຂອງພັກ ຕ້ອງເປີດໂອກາດໃຫ້ຜູ້ໜຸ່ມໄດ້ຮຽນຮູ້ ໄດ້ພັດທະນາຕົນເອງ ຢູ່ໃນໜ້າທີ່ວຽກງານຕົວຈິງ ເພື່ອຈະຮັບພາລະເວລາເຂົາອອກແລ້ວ ເຂົາສາມາດສືບຕໍ່ເຮັດໄດ້ດີ ເຮັດສຳເລັດ ອັນນັ້ນມັນຈຶ່ງແມ່ນພະນັກງານສະມາຊິກພັກທີ່ດີ ອັນນັ້ນຈຶ່ງແມ່ນເຮົາເຮັດພາລະກິດຂອງພັກລອດໜ້າທີ່ ສະນັ້ນຢາກສະເໜີອັນນີ້ແຫຼະ ດ້ວຍຄວາມຈິງໃຈເນາະ ນິຕິກຳເຮົາເວົ້າກັນໝົດແລ້ວ ແຕ່ຢາກເວົ້າເລື່ອງການປະຕິບັດຕົວຈິງມັນຕ້ອງແມ່ນໃນນີ້ ເປັນຫຍັງຂ້າພະເຈົ້າເນັ້ນອັນນີ້ເນັ້ນໄປເນັ້ນມາ ເພາະວ່າໄລຍະຫຼັງນີ້ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ່ສິບ ຫຼືກ່ອນນີ້ຈະແມ່ນເປີດກອງປະຊຸມຢູ່ຂັ້ນກະຊວງກໍດີ ຢູ່ຂັ້ນແຂວງກໍມີ ມັກມີການໂຄສະນາປັ່ນປ່ວນ ໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີຜູ້ນັ້ນ ໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີຜູ້ນີ້ ເອົາຢູ່ພໍສ່ຳນັ້ນ ກໍສະແດງວ່າພະນັກງານສະມາຊິກພັກຢູ່ທີ່ນັ້ນບໍ່ດີ ນີ້ ບາງເທື່ອຢາກຂຶ້ນຕຳແໜ່ງໂພດ ບາງເທື່ອຢ້ານໝູ່ມາເປັນໂພດ ມັນກໍຢູ່ພໍສ່ຳນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າຢາກເນັ້ນຕື່ມນັ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ເນາະ ບັດນີ້ອັນທີ່ສອງນີ້ແມ່ນວ່າມັນບໍ່ມີເວລາຜ່ານມາ ສະນັ້ນໂອກາດນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢາກແນະນຳຕື່ມເລື່ອງການສືບຕໍ່ຜັນຂະຫຍາຍຜົນສຳເລັດຂອງບັ້ນດຳເນີນຊີວິດການເມືອງທີ່ຜ່ານມານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລະບັ້ນດຳເນີນຊີວິດການເມືອງປັບປຸງປົວແປງພັກພວກເຮົາກໍໄດ້ເຮັດດີແລ້ວ ແລະກໍໄດ້ສະຫຼຸບຕີລາຄາຫຍັງໆໆໝົດແລ້ວ ກໍຖືວ່າພວກເຮົາກໍໄດ້ຕັ້ງໜ້າຕັ້ງຕາເຮັດແທ້ ເຮົາກໍເຫັນອັນດີອັນອ່ອນ ຂໍ້ຄົງຄ້າງ ທິດທາງການແກ້ໄຂຕໍ່ໄປ ແຕ່ວ່າເພື່ອສືບຕໍ່ເສີມຂະຫຍາຍ ເຂົາເອີ້ນວ່າຕໍ່ຍອດບັ້ນດຳເນີນຊີວິດການເມືອງນັ້ນ ໃຫ້ມັນເປັນໝາກເປັນຜົນຕົວຈິງ ເປັນຮູບປະທຳ ສະນັ້ນໂອກາດນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງໄດ້ຢາກເວົ້ານຳພວກສະຫາຍແນວນີ້ ພາຍຫຼັງສຳເລັດບັ້ນດຳເນີນຊີວິດການເມືອງແລ້ວ ຄະນະຮັບຜິດຊອບບັ້ນດຳເນີນຊີວິດການເມືອງກໍໄດ້ລາຍງານຕໍ່ກົມການເມືອງສູນກາງພັກ ກົມການເມືອງພາກັນຕີລາຄາວ່າພວກເຮົາມີຜົນສຳເລັດໃນເບື້ອງຕົ້ນ ເບື້ອງຕົ້ນຫັ້ນໝາຍຄວາມວ່າພວກເຮົາສາມາດເຫັນໄດ້ຈຸດອ່ອນ ຂໍ້ຄົງຄ້າງ ຂໍ້ຂາດຕົກບົກຜ່ອງຂອງແຕ່ລະບ່ອນ ຂອງແຕ່ລະສະຫາຍ ສູນກາງ ກົມການເມືອງ ຄະນະເລຂາ ເຫັນໝົດ ອັນນີ້ແມ່ນເບື້ອງຕົ້ນ ເຫັນເວົ້າກັນໄດ້ ຕຳໜິກັນໄດ້ ເອີ ຫຼັງຈາກດຳເນີນຊີວິດການເມືອງອັນນັ້ນແລ້ວ ແລ້ວພວກເຮົາບັນດາສະຫາຍກົມການເມືອງກໍດຳເນີນຊີວິດການເມືອງກັນອີກ ກໍເຫັນກໍຕຳໜິກັນອີກ ກໍຍອມຮັບນຳກັນວ່າແມ່ນອັນນີ້ແນວນັ້ນໄດ ຕົກລົງກັນແນວນັ້ນໄດ້ພວກເຮົາ ແຕ່ວ່າອັນຕໍ່ໄປນີ້ແມ່ນຫຍັງ ຕ້ອງແກ້ສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນໃຫ້ມັນໄດ້ ໃຫ້ເປັນຮູບປະທຳ ກໍເພື່ອຈະປັບປຸງປົວແປງພັກໃຫ້ມັນປອດໃສເຂັ້ມແຂງໜັກແໜ້ນນີ້. ສະນັ້ນທາງຄະນະເລຂາທິການສູນກາງພັກຈຶ່ງມີແຜນລາຍງານຕໍ່ກົມການເມືອງ ແລະກົມການເມືອງກໍເຫັນດີວ່າໃຫ້ລົງຊຸກຍູ້ຈັດຕັ້ງປະຕິບັດການຜັນຂະຫຍາຍຜົນສຳເລັດອັນນີ້ໃນທົ່ວປະເທດໃຫ້ແຂງແຮງກວ່າເກົ່າ ໃຫ້ແຂງແຮງ ການແກ້ໄຂບັນຫາຂອງແຕ່ລະບ່ອນແຕ່ລະບ່ອນແຕ່ລະບ່ອນທີ່ໄດ້ກຳນົດກັນໄວ້ແລ້ວ ອັນນີ້ຂໍໃຫ້ຄະນະພັກກະຊວງ ຄະນະພັກແຂວງແລະນະຄອນຫຼວງໄປເບິ່ງຄືນການຕີລາຄາການດຳເນີນຊີວິດການເມືອງຂອງຕົນໄລຍະທີ່ຜ່ານມາ ແລະຈາກມື້ນັ້ນມາຮອດມື້ນີ້ເຮົາແກ້ໄຂອັນໃດໄດ້ແລ້ວ ຄັນເຮົາແລ້ວແລ້ວແລ້ວເສຍມັງ <coughs> ບັນຫາມັນກໍຄືເກົ່າ. ຊັ້ນການຜັນຂະຫຍາຍນີ້ແມ່ນຢາກໃຫ້ເຮັດແນວນັ້ນເນາະ ຢາກໃຫ້ທຸກທຸກອົງຄະນະພັກ ແຕ່ວ່າຍ້ອນຄວາມເປັນຫ່ວງເປັນໃຍຂອງກົມການເມືອງສູນກາງພັກແລະຄະນະເລຂາທິການສູນກາງພັກ ເພິ່ນໄດ້ຊີ້ນຳໃຫ້ຄະນະຮັບຜິດຊອບນີ້ລົງເລິກ ສິບເອັດ ພາກສ່ວນ ອັນນີ້ພາກສ່ວນທີ່ໄດ້ຮັບອັນນີ້ຮູ້ໝົດແຫຼະ ຕາມຂ້າພະເຈົ້າຄິດໄດ້ ສິບເອັດ ພາກສ່ວນເນາະ ມີສູນກາງນີ້ຫົກ ມີແຂວງຫ້າ ຄະນະຮັບຜິດຊອບນີ້ຈະໄດ້ລົງເລິກກັບພວກສະຫາຍ ໄປຜັນຂະຫຍາຍຜົນສຳເລັດບັດດຳເນີນຊີວິດການເມືອງທີ່ຜ່ານມາ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເຮັດຄືນໄດເນາະ ຊິເອົາບັນຫາໃຫຍ່ໆຫຼັກໆນີ້ມາເວົ້າກັນວ່າເຮົາແກ້ອັນໃດໄດ້ແດ່ ສົມມຸດວ່າກະຊວງອັນນີ້ ບັນຫາຂອງກະຊວງສະຫາຍນີ້ມີໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ອັນນີ້ແມ່ນເປັນບັນຫາຫຼັກ ໄດ້ແກ້ອັນໃດແລ້ວແດ່ ພວກສະຫາຍມີແຜນອັນໃດແກ້ນັ້ນແຫຼະ ລົງເບິ່ງແນ່ນະ ບັດນີ້ໄດ ບັດນີ້ບັນຫາຫຼັກໆນີ້ມັນ ມັນຕິດພັນກັບໃຜ ສະຫາຍໄດ້ <laughs> ຈັກວ່າເຖິງນັ້ນເດ້ ເອີ ແລະຊິຄວນເຮັດอะไรກັບບຸກຄະລາກອນ ອັນນີ້ກໍຂໍໃຫ້ເຂົ້າໃຈໄດ້ພວກສະຫາຍ ຕ້ອງໄດ້ຕັດສິນໃຈໄດ້ນຳກັນໄດ້ ຄັນເຮົາບໍ່ເຮັດແນວນີ້ ບໍ່ຕັດສິນໃຈແນວນີ້ ກໍແກ້ບັນຫາບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອ ຍ້ອນນັ້ນບາດກ້າວເຮັດໄດ້ແມ່ນວ່າທາງຄະນະຮັບຜິດຊອບນີ້ຈະສົ່ງໜ່ວຍງານສອບວຽກລົງໄປສົມທົບກັບຄະນະພັກພວກສະຫາຍ ເບິ່ງຄືນບັນຫາຫຼັກໆທີ່ຕ້ອງທີ່ທີ່ໄດ້ຍົກຂຶ້ນໃນບັດດຳເນີນຊີວິດການເມືອງ ແລະເບິ່ງຄືນອີກວ່າພວກສະຫາຍໄດ້ແກ້ໄຂອັນໃດມາແລ້ວ ແລ້ວຍັງອັນໃດ ແລ້ວມາເວົ້າກັນ. ສະນັ້ນຂໍໃຫ້ບັນດາສະຫາຍຄະນະນຳຂອງກະຊວງທີ່ຖືກເປົ້າໝາຍໃນເບື້ອງຕົ້ນນີ້ນີ້ແມ່ນເບິ່ງຄືນ ຂຽນສະຫຼຸບຄືນຂອງຕົວເອງ ນັບແຕ່ມື້ນັ້ນມາຮອດນີ້ ແລ້ວກົມການເມືອງຜູ້ທີ່ໄດ້ຮັບມອບໝາຍລົງໄປຮ່ວມກັບພວກສະຫາຍຈະເຈາະຈີມ ກ້າວໄປເຖິງກຳນົດນຳກັນວິທີການແກ້ໄຂຕົວຈິງ, ຄາດໝາຍແກ້ໄຂຕົວຈິງ. ສະນັ້ນຂໍໃຫ້ເຂົ້າໃຈເປັນເອກະພາບແນວນັ້ນ. ພາກສ່ວນເປົ້າໝາຍຫັ້ນໃຫ້ນັ້ນ ອັນທົ່ວໄປກໍຕ້ອງສືບຕໍ່ເຮັດແນວນັ້ນ. ຄັນຖ້າພວກເຮົາບໍ່ເຮັດແນວນີ້ ບໍ່ມີວິທີໃດອື່ນ. ສະນັ້ນຈຶ່ງຂໍເນັ້ນຕື່ມນຳບັນດາສະຫາຍໃນນັ້ນແຫຼະ ຜັນຂະຫຍາຍຈາກຈິດໃຈເນື້ອໃນຂອງປະຊຸມຄັ້ງນີ້ ແມ່ນສືບຕໍ່ຜັນຂະຫຍາຍຜົນສຳເລັດຂອງບັ້ນດຳເນີນຊີວິດການເມືອງ. ຂ້າພະເຈົ້າຢາກມີຄຳເຫັນເນັ້ນຕື່ມເປັນແນວນັ້ນ.